เป็นการ comeback ที่แบบปังไม่ความหนาเลยเป็นชมพูตุ่นน้ำตาลที่ถูกต้องข้างรักหรือยังไงทาไปแล้วแกจะชอบเราหรือเปล่าล่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ JK ที่ช่อง SONGJE กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะคะทุกคนเราจะมารีวิว 4U2 You're Mine Powder Matte Lipstick นั่นเองนะคะ ในที่สุด 4U2 ก็เอาลิปรุ่น You're Mine ในตำนานกลับมาแล้วค่ะทุกคนนี้เขามีการปรับ packaging ปรับเนื้อสัมผัสให้มีความนุ่มฟูละมุนทาง่ายขึ้น แล้วก็สีมีความแบบเข้ากับเทรนด์ในตอนนี้มากขึ้นด้วยเขาทำสีมาได้สวยมากๆทุกคนทาทุกสีบนปากให้ดูเหมือนเดิมเลยนะคะ ใครพร้อมจะดูรีวิวแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เราก่อนคนหนึ่งไลค์นะคะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่เคยกด subscribe ช่องเราก็อย่าลืมกด subscribe ทางเราด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ให้ดูpackaging รอบนี้ว่าแบบมันน่ารักมากๆ ชื่อรุ่นตรงนี้นะคะ เป็น You're Mine Powder Matte นะบอกเบอร์สีแล้วก็ชื่อสีตรงนี้เลยนะคะแล้วตรงตูดลิปด้วยนะคะ มีบอกชื่อชอบดีไซน์packaging รอบนี้มากทุกคนคือมันน่ารักแบบมินิมอลเกาหลีมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็มาในลักษณะเป็นแท่งแบบสี่เหลี่ยม มีความแข็งแรงไม่กองแกงเลยนะ แล้วก็เป็นการเปิดแบบนี้นะคะ ดึงออกมาแบบนี้แล้วก็หมุนหมุนขึ้นมาเลย นี่พอหมุนออกมาก็จะเจอกับเนื้อลิปนุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลอง แกคือเนื้อนุ่มมากๆแล้วสีชัดแบบแน่นเลยนะคะ ให้ดูว่าเนื้อรุ่นเนี้ยจะมีความลื่นชุ่มชื้นขึ้นมากๆ เดี๋ยวเราจะลองเกลี่ยๆให้ดูนะคะ เต็มๆหรือว่าทา blend blend ก็สวยนะทุกคน ถ้าใครชอบความฟุ้งละมุนชอบปากแบบดูฟูๆนุ่มๆอ่ะ แนะนำให้ทาแบบ blend เลย แล้วจะบอกว่าเนื้อเขาบางเบามากๆ ไม่มีความหนาเลยนะคะ พอ blend แล้วจะได้สีที่แบบมีความฟุ้งๆละมุนขึ้นนะแก สวยมาก อันนี้คือเบอร์ 04 นะคะ เป็นสีที่แบบ mass มากๆเลยทุกคนจะออกแบบว่า ส้มๆ อมแดงนิดนึง เรามาลองเนื้อสัมผัสที่ปากให้ดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเป็นเบอร์ 04 ให้ดูนะทุกคน ซึ่งสีเนี้ยเป็นสีที่แบบ mass มากๆ น่าจะเป็นสีที่นางงามสักคนทานะคะทุกคน อ่ะ นี่เลยเบอร์ 04 ชื่อสีว่า All at Once นะคะ คือสีแบบปาดไปรอบเดียวรู้เรื่องเลยมันแบบกลบสีปากไปเลยนะคะ สีแบบแน่นมากๆ พรางร่องปากมันเติมเต็มร่องปากแบบเนียนกริบเลย คือปัญหาปากเป็นริ้วๆร่องๆ คือลิปรุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าแบบทาไปแล้วคือปากมันเนียนอิ่มเลยนะคะ อันนี้คือทาแบบเต็มๆนะคะ เราจะมาลอง blend ขอบให้ดูนะใช้นิ้วในการ blend นะคะ เพราะว่าแปรงที่เราใช้อยู่ก็คือยังไม่ได้ซักจ้ากลัวสีมันปนกันนะ ทุกคนให้ดูว่าพอ blend ขอบแล้วอะเราก็จะได้ปากที่ดูจืดดู burn ดูแบบนุ่มฟูขึ้นอีก step นะคะ คือปากมันจะมีความแบบละมุนขึ้นขอบมันจะมีความเบลอๆสวยมากทุกคน แล้วเนื้อคือเป็นลิปเนื้อ matte ที่แบบเบาสบายปากมากๆเลยนะแก คือความรู้สึกเนี่ยไม่ได้เหมือน feel มี texture ลิปอยู่บนปากเลยนะคะ อีกอย่างที่รู้สึกเลยคือตัวนี้เนื้อเขาชุ่มชื้นนุ่มลื่นขึ้นมากๆนะคะ เนื้อคือทาไปแล้วมีความแบบนุ่มฟู finish ปากแบบละมุนละมุนแบบนี้เลยแกคือชอบมากๆ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่สีแรกเบอร์1กันเลยนะคะ ชื่อสีว่า The Beginning นะคะ ทุกคนสำหรับสีนี้ก็จะมีความแบบเป็นแดงสดๆเลยนะคะสำหรับสีนี้หู สีนี้จะมีความเป็นแบบแดงสดๆเลยนะคะทุกคนแดงแบบจะบอกว่าผิวเราอ่ะจะเป็นคนผิว neutral นะคะคือมันจะไม่ได้เหลืองแล้วมันก็จะไม่ได้ชมพูเกินเป็นผิวแบบกลางๆนะทุกคน นี่สำหรับเบอร์1นะทุกคนสีนี้จะเป็น feel แบบแดงเกาหลีน่ารักสดใสมากๆแกใครที่แบบว่าชอบโทนเกาหลีเกาหลีโทนสดๆแบบขับผิวหน้าผ่องไม่ไปไม่ warm จ๋าไม่ cool จ๋าเป็นโทนแดงเกาหลีที่ถูกต้องเลยนะคะใครที่ชอบปากแจ่มๆปากแบบป๊อปๆแบบสาวเกาหลีก็คือต้องเบอร์นี้เลยทุกคน ต่อกันที่เบอร์2นะคะสีนี้ชื่อว่าสี Between Us นะคะจะมีความเป็นแบบแดงเข้มๆนะทุกคน สำหรับสีนี้เขาก็จะเป็นแดงเข้มๆมีความก่ำแบบชัดมากๆสาวๆผิวแทนน่าจะ love สีนี้กันเลยอะหรือใครที่แบบว่าชอบทาปากแดงๆปากแซ่บๆแดงก่ำที่แบบไม่ได้ดูน่ากลัวจนเกินไปพอ blend ออกมาแล้วก็คือสวยมากทุกคนดูดิคือเนื้อมันนุ่ม smooth blend ละมุนมากสำหรับการทาสีเข้มนะคะถ้าใครไม่อยากแบบได้แน่นปัวไม่อยากได้สีปากที่แบบว่าตะโกนขนาดนั้นเราแนะนำให้ทาแบบเบาๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ใช้นิ้วในการแบบ blend blend tap tap แต่มันก็จะได้สีปากที่แบบกำลังพอดีกำลังไม่แน่นจนเกินไปนะคะทุกคนนี่ก็จะได้สีปากแบบแดงก่ำที่มีความระเรื่อแบบนี้สวยมากๆทุกเบาๆแต่หรือจะทา full lip ก็สวยนะคะแล้วนี้ใครที่เป็นสาวแซ่บมีความเปรี้ยวมันอะไรแบบนี้ฟันนิดนึงก็แนะนำเป็นเบอร์2เลยเป็นแดงก่ำที่สวยปัวมากๆเพราะว่ามันเป็นแดงก่ำที่ไม่ได้ตะโกนเกินไปนะคะสียังคงความใช้ง่ายอยู่เลยอะทาไปทำงานได้ทาไปประชุมได้ไม่ดูตกใจเกินไปนะคะ มาต่อกันที่เบอร์3นะคะทุกคนสี Endless Love นะคะสีนี้จะมีความแบบออกนูดๆน้ำตาลน้ำตาลขึ้นมา นี่นะคะทุกคนสำหรับเบอร์3ก็จะออกแบบเป็นนูดน้ำตาลอมส้มๆแบบนี้เลยนะคะทุกคนสวยมากคือเรารู้สึกว่า 4U2 อ่ะเป็นแบรนด์ที่ทำโทนติดน้ำตาลตุ่นๆมาได้สวยมากๆเขาผสมสีมาให้ได้แบบทาสีเดียวสวยจบอะทุกคนความแบบ autumn หรือดูใบไม้ผลิเวอร์ๆแล้วทุกคนคือมันเป็นนูดน้ำตาลที่นัวมากๆแล้วสีนี้ก็คือเหมาะกับคนที่ไม่ชอบทาลิปโทนสีแบบแจ่มๆสดๆนะนูดน้ำตาลนัวๆเลยนะคะมีความละมุนนีแล้วก็เป็นโทนกลางๆที่แบบว่าไม่ต้องแต่งหน้าจัดก็เอาอยู่นะคะเป็นเฉดที่มีความแบบ MLBB เบาๆเป็น MLBB ที่ไปทาง warm tone นะคะแต่งหน้าเบามากๆสีนี้ก็คือรอดเลยนะคะคือแบบสวยนัวมากเราใช้ได้ใน everyday look แต่งไปเรียนไปทำงานคือรอดทุกโอกาสแน่นอน ที่เบอร์4นะคะทุกคนสำหรับสีนี้นะคะทุกคนจะเป็นสีออกแบบค่ะเขาจะออกส้มอมแดงค่ะทุกคนเป็นสีแบบส้มแครอทเลยอะ คือเนื้อนุ่มจริงทุกคนเนื้อแบบนุ่มมากค่ะทุกคนเป็นสีแบบส้มแครอทเลยคือน่ารักมากๆใครที่ชอบ feel แบบลิปโทนส้มเอยส้มใจที่สีผิวไหนก็ทารอดแน่นอนนะคะมันเป็นส้มที่แบบไม่ตะโกนไม่สดเกินแล้วก็ไม่ตุ่นเกินนะทุกคนสีแบบพอดีมากๆเป็นใครหาโทนกันตายนะคะเบอร์4เลยทุกคนเป็นสีที่ไทยไงก็สวยแน่นอน ต่อที่เบอร์ 5 เลยนะทุกคนสีนี้ชื่อว่าสี Because of นะคะสีนี้จะมีความแบบเริ่มออกมาโทนอ่อนๆมีความ MLBB มากขึ้นแล้วนะคะทุกคน Swatch เบอร์ 5 ให้ดู สำหรับสีนี้นะเขาก็จะออกเป็นส้มชานมนะคะทุกคนสวยมากดูดิเบอร์ 5 นะคะทุกคนเป็นโทนแบบส้มชานมที่สวยมากๆทำมากี่รอบกี่รุ่นก็สวยอะโทนเนี้ยนี่นะคะทุกคนเบอร์ 5 คือเป็นโทนแบบส้มชานมที่น่ารักมากๆแกดูดิสีแบบตรงปกเวอร์อันนี้สวอชบนมือเนี่ยจะมีความแบบเข้มกว่าบนปากจริงนิดนึงนะคะเพราะว่าสีที่ปากเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพื้นสีปากเดิมของแต่ละคนนะอย่างคนพื้นปากอ่อนพื้นปากเข้มพื้นปากชมพูก็จะได้สีที่แตกต่างกันออกไปสักนิดนึงนะคะเป็นสี MLBB โทนส้มที่แบบนัวมากๆเลยเป็นคนแบบแต่งหน้าอ่อนๆ soft ๆละมุนแล้วว่าน่าจะชอบสีนี้เลยแล้วก็ทาง่ายมากๆไม่ซีดไม่ป่วยด้วยนะคะผสมสีมาได้แบบจึ้งมากๆ มาต่อกันที่เบอร์ 6 นะคะสำหรับสีนี้ชื่อว่าสี Lip to Lip นะคะทุกคนสีนี้จะออกแบบพีชขึ้นมาแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคนสำหรับสีนี้ก็จะเป็นสีนูดพีชที่แบบละมุนมากความเป็นแบบนูดพีชนัวๆเลยนะคะทุกปกติเราจะทาโทนนูดพีชไม่ค่อยรอดเดี๋ยวมาลองทากันเลยว่าแบบเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงนะคะทุกคนสีนี้คือเหมาะกับการทาเป็น base ก่อนลงสีอื่นมากทุกคนสีนี้มันแบบมันรอดกว่าที่คิดนะตอนแรกนึกว่าแบบฉันไม่ค่อยรอดกับโทนนูดพีชแต่สีนี้คือรอดนะคะเป็นนูดพีชที่ไม่ป่วยเกินไปอะทุกคนเป็นนูดพีชแบบ MLBB ลูกคุณมากๆหรือว่าจะใช้ทาเป็น base ก่อนลงสีอื่นๆก็เลิศนะทุกคนแต่เรารู้สึกว่าสีเนี้ยทาเดี่ยวๆก็รอดนะมันแบบมันไม่ได้นูดป่วยจนเกินไปมันไม่ได้ทำให้หน้าเราซีด เบอร์ 7 นะคะสี Every Season นะคะทุกคนจะเป็นโทนแบบชมพูนูดนูดนิดนึงนะสำหรับสีนี้นะคะเขาก็จะออกเป็นโทนแบบชมพูนมมีความ MLBB มากๆโอ้ยทุกคนสีนี้คือสวยมาก เป็นชมพูนมที่ไม่บาร์บี้แล้วก็ไม่ป่วยเกินนะคะ สีนี้คือ My Lip But Better จริงๆนะคะ มันสวยมาก คือสำหรับเบอร์ 7 นะคะทุกคน Every Season สำหรับใครที่ชอบลิปโทนชมพู feel แบบ MLBB น่ารักละมุนมีความลูกคุณทาง่ายทารอดทุกโอกาส ไปเรียนไปทำงานงานสุภาพงานบวชงานแต่งสีนี้เลยทุกคนเบอร์ 7 คือแบบตอบโจทย์มากๆ มีความลูกคุณสวยหวานสุภาพเรียบร้อยผู้น้อยน่ารักก็แกคือแบบมันคือนิยามนี้เลย มาต่อกันที่เบอร์ 8 นะคะ สีนี้ชื่อว่าสี PS I Love You นะคะ ทุกคนจะมีความแบบออกชมพูน้ำตาลขึ้นมาแล้วแก คือฉันมีความรู้สึกว่าสีนี้มันจะต้องปัวแน่ๆ เพราะว่าเห็นในสวอชคือแบบสวยมากวู้ แก สีนี้คือปัวมาก เฮ้ยทุกคนสีนี้คือจะมีความแบบเป็นชมพูตุ่นน้ำตาลสายฝอเบาๆแกดูความนัวความจึ้งความปัวความปังเขาผสมสีมาสวยมาก แบบเป็นชมพูตุ่นน้ำตาลที่ถูกต้องโทนสายฝอมากๆ แบบตา matte matte แล้วก็สีปากแบบออกนูนน้ำตาลใครที่อยากได้สีที่มีความเป็นทางการดูสุขุมดูเป็นผู้ใหญ่ up look ให้ดูน่าเชื่อถือมากขึ้นเนี่ยสีนี้เลยคือทาไปคุยงานทาไปดีลงาน มาต่อกันที่เบอร์ 9 นะคะทุกคนสีนี้ชื่อว่าสี Someone Else นะคะสำหรับสีนี้นะคะก็จะเป็นโทนแบบชมพูอมส้มนะคะ ทุกคนสีนี้คือมีความแบบน่ารักมากๆ เป็นโทนชมพูอมส้มที่แบบว่าดูสดใสขึ้นมานิดนึง เบอร์ 9 นะคะ ทุกคนสี Someone Else เป็นสีโทนชมพูอมส้มที่น่ารักมากๆ ใครที่อยากได้ลิปชมพู everyday look ที่มีความน่ารักสดใสนะคะ มีสีเดียวสวยจบดูแบบดูสดใสดู fresh number 9 เลยทุกคนเป็นสีที่แบบว่าสีนี้คือเขาจะมีความแบบ warm tone นิดนึงนะคะ เป็นเฉดที่แบบน่ารักสดใสมีความพอดีนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ชมพูที่แบบหวานเลี่ยนด้วยทุกคน ซึ่งเราแบบชอบเฉดแบบนี้มากๆเลยนะคะ อันนี้คือเป็นอีกสีที่แบบ recommend มากเลย ใครที่เป็นสาวๆผิวโทนเหลืองนะคะแล้วก็หาชมพู warm tone แล้วว่าเบอร์ 9 คือแบบสวยมากๆ มาต่อกันที่เบอร์ 10 นะคะ ชื่อสีว่า Your Smile ค่ะทุกคนคือเป็นสีที่เราเห็นสวอชแล้วแบบชอบมากๆ หยิบสีนี้มาสวอชเป็นสีแรกเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวจะมาสวอชให้ดูกัน เราเป็นสีที่เราทาบ่อยมากๆเลยนะคะ เขาจะเป็นโทนแบบ ชมพูอมม่วงมันเป็นสี cool tone ที่สวยมากๆ ไม่ม่วงเกินไม่ชมพูเกินนะคะ เป็นชมพูอมม่วงที่แบบพอดีมากๆ คือเนื้อรุ่นนี้มันนุ่มลื่นทาง่ายมากๆอะทุกคนเราชอบมากเลยอะมันเบาสบายปากทาไปแล้วไม่ให้ feeling เหมือนมีลิปอยู่บนปากเลยนะ คือดีมากจริงไม่อวยเกินรีวิวนะ มันแบบเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ที่เขาบอกว่ามันเบา มันนุ่ม มันละมุน มันแบบนุ่มฟู คือแบบนั้นจริงๆ นี่ให้ดูแกว่าแบบเป็นสีที่น่ารักมากๆ เป็นพอดีไม่ดูหวานเลี่ยนไม่ม่วงเกินไม่ชมพูเกินค่ะสี Your Smile แล้วเราแบบชอบชื่อสีด้วยรอยยิ้มของเธอรอยยิ้มของเขาอะไรแบบนี้ คนข้างรักหรือยังไงทาไปแล้วแกจะชอบเราหรือเปล่าล่ะ ต่อกันที่เบอร์ 11 นะคะ สีนี้ชื่อว่าสี All Way Views นั่นเอง โทนแบบชมพูเข้มๆขึ้นมาแล้วนะคะ สีนี้คือจากที่ดูสวอชของแอดนะ คือเขาจัดว่าเป็นสีกลางๆนะคะ ไม่ warm แล้วก็ไม่ cool เกินนะ เป็นเฉดแบบ neutral เลยนะคะ เป็นเฉดกลางๆที่ผิวไหนก็ทาสวยแกมันจะออกเป็นสีแบบชมพูอมแดงๆนะคะ มีความตุ่นเบาๆมากฮัลโหลทำไมแบบสวยขนาดนี้ เคยเห็นสีนี้ในแบรนด์ไหนมาก่อนเลยนะ เป็นเฉดที่แบบเป็นชมพูอมแดงที่แปลกใหม่มากๆเลยนะคะ มีความแบบตุ่นเบาๆ คือจะแดงตุ่นก็ไม่ขนาดนั้น จะชมพูอมแดงก็แบบไม่ได้ขนาดนั้น เป็นนึกไม่ออกบอกไม่ถูกก็สามารถทาหยิบสีนี้ขึ้นมาทาได้ยังไงก็สวยแน่นอน สีสุดท้ายแล้วนะทุกคน 12 สี You Forever นะคะ เป็นอีกสีที่เราชอบมากๆนี่นะฮะ สีสุดท้ายแล้วเป็นสีที่เข้มที่สุดแล้วก็ปัวที่สุด แกดูไม่เชื่อแกดู นี่ทุกคน เขาจะเป็นสีแบบโทนแดงไวน์เบอร์รี่ที่สวยมากๆ ดูนะคะ อย่าเพิ่งตกใจ คือใครอยากได้ความปัวๆก็ฟาดลงไปแบบตอนแรกได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากได้ความแบบมีความ soft ละมุนขึ้น คือสีแบบเป็นแดงเบอร์รี่ไวน์ที่สวยมาก มาค่ะ เดี๋ยวเราจะทาให้ดูเป็นอีกสีที่เราชอบมากๆ นี่นะคะ ถ้าแตะเบาๆจะได้สีที่แบบมีความปากสีแดงเบอร์รี่แบบธรรมชาติมากๆ Full Lips แล้วนะคะ ทุกคนจะบอกว่าเป็นอีกสีที่แบบเราชอบลองลงมาจากเบอร์ 10 เลย มันเป็นแดงไวน์เบอร์รี่ที่แบบสวยมากๆ ทาแล้วขับผิวสุดๆเลยนะทุกคน มันเป็นแดงเบอร์รี่ที่เฮ้ยแกมันก็แบบไม่ได้น่ากลัวไม่ได้แน่นไม่ได้ปัวเกินไปนะแบบเกลี่ยๆขอบๆให้มันมีความละมุนขึ้นอะคือมันแบบสวยมากๆ ไม่ได้อมม่วงไปไม่ได้กำไปนะคะ เป็นแดงไวน์ที่แบบผสมออกมาลงตัวพอดีสุดๆ สีนี้คือแบบปัวมาก CF เท่านั้น นะคะทุกคนก็คือสวอชทั้งหมดของตัว 4U2 You're Mine Powder Lipstick ทั้งหมด 12 เฉดสีนั่นเองนะคะทุกคนบอกเลยว่าเป็นการ comeback ที่แบบปังมากๆ คือเราเป็นแฟน You're Mine ตั้งแต่แบบรุ่นแรกๆเลยสมการรอคอยจริงๆนะคะ ใครที่รอการกลับมาของ 4U2 You're Mine รอบนี้คือ packaging เอยเนื้อเอยสีเอยคือแบบดีงามปังมากๆแบบตัวเนื้อสัมผัสของ 4U2 You're Mine รอบนี้นะคะ เรารู้สึกว่าเนื้อเขาเนี่ยยังคงความสีแน่นสีชัด พรางร่องปากได้ดีมากๆ แต่สิ่งที่รู้สึกว่าแบบเพิ่มเติมมาก็คือเนื้อเขาชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แล้วเขาก็ทำเนื้อสัมผัสมาให้บางเบาสบายปากขึ้นนะคะที่สบายปากแล้วก็ให้ finish ที่นุ่มฟูมากๆทุกคน แล้วได้ๆคือรอบนี้packaging แบบน่ารักมากๆ ในเรื่องของเฉดสีนะคะ4U2 ก็ทำมาได้ครบมากๆ โทนแดง โทนส้ม โทนชมพู โทนม่วง โทนนูดน้ำตาลนะคะก็แบบเป็น matte ที่แนบสนิทกับปากแล้วก็ติดทนมากๆ คือเนื้อ matte ตัวเนี้ยพอเขาเซ็ตกับปากดีแล้วอะเขาแบบแนบ matte แนบสนิทกับปากเลยนะคะ แต่ว่าไม่ตกร่องไม่เป็นคราบใดๆ เป็นลิปที่หยิบใช้บ่อยใน everyday look ของเราแน่นอนนะคะ แล้วเขาชุ่มชื้นขึ้นดีมากๆเลยนะ ขนาดเราทาผ่านมาแบบ 12 เฉดสีก็ไม่รู้สึกว่าแบบมันทำให้ปากเราแห้งลงปากเป็นขุยลอกๆใด ๆ เลยนะคะคือทีนี้นะคะเราจะขอมาคัดสีที่เป็น favorite ของเราให้กันบ้างเปิดต้องเลือกจริง ๆนะคะ ทุกคนเราก็จะขอเลือกเป็น4เฉดสีนี้เลยนะที่เราชอบนะคะก็จะเป็นเบอร์ 3 กับเบอร์ 4 เลยเบอร์ 3 เนี่ยจะออกน้ำนูดส้มน้ำตาลนิดนึงนะคะ แล้วก็เบอร์ 4 จะออกแบบส้มอมแดงมีความเราไม่ได้ชอบลิปสีอ่อนไปเลยหรือเข้มไปเลยเราชอบสีที่มีความกลางๆทาง่ายเน้นแบบว่าทาสีเดียวสวยจบไม่ต้องผสมอะไรมากนะคะ ก็ warm tone ให้เป็น2สีนี้เลยคือแบบสวยมากๆสำหรับ cool tone 2สีในใจที่แบบ love มากๆ 10 กับเบอร์ 12 ค่ะทุกคน เบอร์ 10 จะออกชมพูอมม่วงที่เป็นแบบชมพูอมม่วงพอดีมากๆ ไม่ดูหวานเลี่ยนเลย แล้วก็เบอร์ 12 เป็นแบบโทนไวน์เบอร์รี่ที่สวยมากๆ จะทาเดี่ยวๆแยกกันนะคะ ก็เป็น 2 สีที่แบบทายังไงก็สวยแน่นอน หรือจะจับคู่กันเอามาทาผสมกันก็สวย ก็สำหรับคนปากคล้ำนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะว่าลิปรุ่นนี้ก็คือกลบสีปากมิดมากๆ สามารถใช้ได้สบายใจแน่นอนสำหรับใครที่สนใจลิปรุ่นนี้นะคะ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลยตาม Eveandboy Beautrium Watsons นะคะ ตอนนี้เขาก็มีเซลล์อยู่ด้วยนะคะ จากแท่งละ 299 บาท เหลือ 199 บาท ครึ่งราคากันไปเลยสำหรับการเปิดตัวนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยตัดสินใจได้นะคะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงถ้าเกิดใครชอบคลิปรีวิวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจทางเราด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
มาบอกนะคะว่าตอนนี้เขากำลังมีกิจกรรมด้วยนะคะ ทุกคนเป็นสำหรับใครที่ช็อปลิปรุ่น You're Mine ครบ 3 แท่งนะคะ สามารถนำสลิปแล้วก็ใบเสร็จเนี่ยร่วมกิจกรรมจัดดอกไม้ที่ร้าน Everyday Wonder ได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวยังไงรายละเอียดเราจะแปะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ อันนี้ว่ากิจกรรมน่ารักมากๆ หากิจกรรมทำช่วงวันหยุดจะได้แบบมีคอนเทนต์อะไรแบบนี้เนาะก็สามารถไปกันได้นะคะ หรือแบบใครอยากทำของขวัญคนพิเศษงานนี้ก็เหมาะมากๆนะบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยมีแค่2วันเท่านั้นนะคะทุกคน